ถ้าเป็นอย่างเงี้ยหนูจะมาตัดตรงนี้ก่อนนะให้มันมีพื้นที่ก่อน แล้วหนูจะเห็นว่า
อืมแข็งมาก
หลุด <chuckles> เพราะว่าตรงนี้เป็นแบ่งเห็นปะเป็นร่อง
ค่ะใช่เอาที่พี่เขาตัดเองใช่ไหม
อืม แสแล้วเมื่อกี้รู้เลยว่าต้อง เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ตึงโคนอยู่เนาะ ใช่ไหม ตรงนี้ยังปวดอยู่ใช่ไหม
ใช่
ก้อนๆเลย ทำอะไรไม่ได้นอกจากใช้มีดอย่างเดียวเลยจ้า ดูดิ ดังก๊อกๆเลยเนี่ย
อืมอันนี้คือโดน
เลยวางไปเลยวางไปเลย
หนูดูของพี่
ดูของได้เลยเหรอ
เอาแมสออกได้แมสออกเด้อ
เดี๋ยวของพี่เสร็จแล้วค่ะ
เอาแล้ว หันไปดูของคนอื่น
<laughs> ของพี่เสร็จมาแล้วค่ะ
อยากดูอยากดูสถานการณ์จริง อยากดูไลฟ์สด
ปกติดูแต่
อืม
ใหญ่มาก เป็นก้อนเลย จบ นั่นหูดูหนังดิ
อืม
หนูทำงานคลิปเสร็จแล้ว ก่อนนอนดูแค่เล็บขบใช่
ดูอะไรแบบนี้ หายเครียดเลยนะโล่งเลยนะ
หายเครียด
ฟินเลย
เนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือก้อนเนี้ยนะ ดูดิ แข็งไหม
แข็งกดไม่ลง
เจ็บไหมเจ็บ หนา เป็นแบบ อ่ะ เธอสัมผัสดูสิ
หูเป็นก้อนเหมือนเม็ดส้มโออ่ะพี่
เอาไปจับดูไหมคะ น่าใช่ เป็นเม็ดเหมือนกันเลย
กลัว
ใช
มันเป็นเล็บใช่ไหมคะ
่เป็นเป็นเล็บเลยค่ะ
อืมก้อนเหมือนเม็ดส้มโอเลยอ่ะอืมพี่เขาอย่างชิลเลยอ่ะ
เจ็บเหรอ
อืม
ไม่ชิว
ไม่ชิลเนาะ โอเค
เมื่อกี้แง้มฝั่งเดียวเหรอฝั่งนี้ด้วย
อ่ะนี่ตรงนี้
หายละ หมดละ
บ้างนะคะ
ได้ อ่ะข้างนี้นิดนึง
ก้อนเมื่อกี้แหละ
ดีแล้วพี่หนู
โอเคเดี๋ยวก็หาย
ไม่ได้ใช่ไหม
หมด เกลี้ยง
คิดว่าดูคลิปมาเยอะแล้วจะแบบ
ข้างนี้ไม่เจ็บเนาะ
จะไม่กลัวแล้ว
ใช่
ข้างนี้ไม่เจ็บ ข้างนี้ข้างไหนลูก
ร้องเหมือนกัน
ร้อง
โอเค
ร้องดังกว่าพี่เขาด้วย
ทิชชู่หมด
อันนี้ชุบเปียวเหรอ
ชู่เปียก ทิชชู่เปียกอยู่นี่ สำลีหมด สำลีหมด
ยังไม่ได้ฉีกอ่ะ
ฮะ
ไม่ฉีกค่ะ ยังไม่ได้ฉีก
อันไหนเอ่ย อันนี้เหรอ
อืม
ใช่ แห้งเชียว เป็นก้อนเลย เนี่ยแล้วเราก็แหวกมาเห็นไหม
อืม
เป็นก้อนเลย แล้วก็ เข้าไป จบ นี่ เป็นแบบดังบุ้งเลยอะบุ้ง
นะ มุ้งคืออะไร
บุ้งคือ ก้อน ก้อนมันดังบุ้ง
โอ้โห
ดูดิ
ทำไมมันเป็นฟันฉลามอย่างนี้อ่ะ
ก็ใช่ไง หนักเลยแหละ ดูดิ ยาว
ฟันฉลามเลยอ่ะ
ฟันฉลาม
เอ้า
เด้ง เด้งเก่งน้องยังไม่ตาย
นอน
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว หมดแล้วลูก ข้างนี้ไม่เป็นใช่ไหม ตึงไหม
ลูกค้าบอกว่าพอหรือยัง
ข้างนี้ตึงไหมลูก ตึง อุ้ยดูดิน่ากลัวมาก ตรงนี้น่ากลัวมาก
มีอีกเหรอคะ
อือฮึ ข้างนี้อย่างตึงเลย เนี่ยดูดิ เป็นก้อนเลยอะ
ก้อนใหญ่กว่าข้างอีกข้างหนึงอีก
เออ เนี่ยดูดิ จับไปแล้วแบบ เนี่ย โอ้ ใหญ่มาก ก้อนเนาะ แข็งเนาะ
อืมเจอเซอร์ไพรส์อีก
อืม
อยู่กับข้างนี้ก็จะมี
พอละ หมดละ อืม ไม่คิดว่า อุ๊ย ลูกคิดว่าเลือดจะเยอะเนี่ย
อืมพอ
แล้วต่อไปก็ห้ามตัดข้างๆอีกนะ
ค่ะ
ให้มันปล่อยมันยาวเรื่อยๆ แล้วก็ตัดตรงๆอย่างเดียวนะคะ มันจะได้ไม่เป็นเลือดเป็นคนออกง่ายมาก กินยาอะไรป่ะเนี่ย ยาไอเนี่ย
ไม่ได้กินเลย
จริงเหรอ
จริง
อือหือโคนนี่ยากจริง
ใช่ คนยากมาก ออกละ
หมดแล้วค่ะพี่
หมดได้
หนูล้มกับพี่
ดูดิ เป็นร่องเลย หมด